จะไปให้พี่โหลดดูอยู่นะ โทรศัพท์ ถึงแกสักที
ลองใกล้ๆหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมได้นำวีลแชร์นะครับมามอบให้นะครับ แก่ผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่บ้านโนนเปื่อย
โนนเปื่อย
นะครับก็
ตำบลนาแขม
ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญนะครับ กับสายบุญนะครับ ที่มอบวีลแชร์นะครับ แล้วก็ไม้ค้ำยันมาให้ด้วยนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว นะครับส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือโครงการให้ยืมนะครับ ให้ยืมกันนะครับ เพื่อในสังคมของเรานะครับสังคมเรา จะอยู่ได้นะครับ ถ้าเราช่วยเหลือกันเผื่อแผ่กันแบ่งปันกันนะครับ ผมก็ไม่มีมากนะครับ แต่ผมแค่เผื่อแผ่และแบ่งปัน นะครับ เพื่อสังคม คนยากไร้ยากจนเนาะครับ
เอ้า เรา
เห็นไหมมากับผู้เชี่ยวชาญ ขอบคุณมากเลย นะครับ
ยาย
นักบุญต้นทุนตัวเองนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดเลยน้ำมันก็หมด
เออเออ ของยายก็ซื้อเขา
วิ่งเดิน
น้อยๆเนี่ยก็ได้ใช้รถ
เพ ผมว่าจะมาตั้งแต่เช้าแล้วเข้าไปนี่กัน
ฝนตกลาป้างเนาะ
ไม่รู้จะไปไหนก็เป็นอย่างนี้แหละ
นั่นล่ะคนบุญชุ่มเย็น
มัน แฉะลูกแฉะแฉะ
มาเพื่อนเพื่อน
ใส่เสื้อกลับด้าน
ใส่เสื้อแบบนั้น
ใครก็ทำไงก็ได้หมดเลย เพราะว่าไงก็ได้
ลูกสาวก็สวยจังเลย
ทำไปเลยไม่ต้องไปสนใจใครทำ มัวแต่
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวจะต่ออีก
พึ่งราชการก็ได้
เดี๋ยวเข้ามาต่ออีกนะ
น้ำแพ็คหนึ่งกับปลากระป๋อง
ใจบุญหลายนะโอ้ยถ้าบุญก็คนเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถเพิ่น
อย่าไปขูดรถนะมึงเดี๋ยวมึงซ่อมนะ
ไปขูดรถเพิ่นเด้
จะทำสีแล้วมึง
อืม อืม